ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับหนึ่งในสมาชิกสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยดร.เกษมเพ็ญพินันท์นะคะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ก็บอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทางกองทัพเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะตรวจสอบข่าวในข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็มีฐานข้อมูลที่เป็นความจริงทุกวันนี้การวางตัวบทบาทของกองทัพอาจารย์มองยังไงคะ
คือผมคิดว่าในช่วงที่ผ่านมากองทัพวางตัวค่อนข้างดีนะฮะ
ค่ะ
ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ อันนี้เนี่ยผมคิดว่ากองทัพวางตัวไม่ถูกต้อง ในแง่ที่ว่าการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆยังไม่มีแล้วอยู่ไปแจ้งความระวังนะฮะถ้าโดนฟ้องกลับจะเป็นแจ้งความเท็จนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าข้อเท็จจริงมันเป็นปรากฏ มาว่าอย่างไรนะฮะทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องต่อไปคือประเด็นทางการเมือง
อืม อืมค่ะ
ผมคิดว่า ถ้ากองทัพรู้นะฮะกองทัพรู้ว่าสปป.คือสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยไม่ใช่สาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยประชาชนต่างๆเหล่านี้ในแง่ของอย่างเช่นสปป.ลาวอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นประเด็นทางการเมืองที่มาเลี้ยงกระแสต่อต้าน รัฐบาล ต่อต้านระบอบประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
นะผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า เพราะอะไรฮะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าความพยายามอันหนึ่งที่จะต่อต้านรัฐบาลและต่อต้านระบอบประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นอยู่เสมอในสังคมไทยและมันชัดเจนมากๆที่ว่ามันจะมีเชื้ออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในช่วงรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสชาตินิยมเนี่ยมันเกิดขึ้นมากในกรณีของเขาพระวิหารนะฮะแต่สุดท้ายคดีนี้ก็ฝ่อไปหลังจากที่
อืมค่ะ
มติของศาลโลกให้2ประเทศหันมาพูดคุยกันดั
พูดคุยเจรจากันค่ะ
งนั้น การจุดกระแสเรื่องชาตินิยมเนี่ยมัน
มันก็ไม่ติดละ
ไม่ติดมันก็มีมาอยู่ตลอดที่พยายามจะหาช่องเล็กช่องน้อยตลอดเวลา
ค่ะ
และจนกระทั่งไอ้ป้ายผ้า2อันนี้แหละฮะ
อันนี้แหละมัน
มันก็คือทำให้เกิดเซนติเมนต์หรืออารมณ์ความรู้สึกร่วมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐเดียวแบ่งแยกเป็นมีบูรณภาพเหนือดินแดนไม่สามารถแบ่งแยกได้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บนฐานของที่ตราไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะ
ค่ะ
ในมาตรา1มาตรา2ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นไปเนี่ยทีนี้
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเป็นการเมืองเพื่ออะไรเพื่อที่จะดึงกระแสสังคมเมื่อแนวร่วมและอย่าลืมนะว่ากระแสการเมืองหรือว่าถ้าการทำการแบ่งแยกดินแดนมาจากไหน
อืม ค่ะ
มาจากกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม
มาจากสื่อที่สนับสนุนการชุมนุมนะฮะพยายามที่จะเลี้ยงกระแสเหล่านี้ให้เกิดขึ้นว่ามันติดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ดูแล้วได้รับการขานรับจากกองทัพพอดีจากหน่วยบางหน่วยงานของกองทัพพอดี
กลายเป็นว่าจุดติด
คือผมยังไม่แน่ใจว่าจุดติดหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมีการขานรับโดยเฉพาะ
อืม
แม่ทัพภาค 3นี้การขานรับตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการตรวจสอบข้อมูลนะหน่วยงานอื่นความมั่นคงอื่นสภาความมั่นคงแห่งชาติสำนักข่าวกรองแห่งชาติสันติบาลต่างๆก็ยังไม่ได้มีหน่วยงานใดมาพูดนะแม้แต่
ค่ะ ค่ะ
DSI ก็ตามดังนั้นเนี่ยมันมีเพียงหน่วยงานเดียวที่เคลื่อน
อืม ค่ะ
นี่การเคลื่อนตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นสำหรับผมเป็นการเคลื่อนประเด็นทางการเมืองยังไม่มีการพูดถึงข้อเท็จจริงอันใดเลยอย่าลืมถ้าประเด็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ป้ายผ้าสองอัน มันต้องมีการจัดตั้งองค์กร มีการจัดตั้ง กองกำลังบางอย่างเพื่อที่อาจจะต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้น แต่นี่มันไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
อย่าลืมถ้ากลับไปมองในของประวัติศาสตร์รัฐไทยนะ
อืม
กรณีของขบวนการ BRN
ค่ะ
ซึ่งเคยเชื่อว่ากลุ่มเหล่านี้ต้องการแบ่งแยกดินแดนใน3จังหวัดภาคใต้
ค่ะ
คุณทราบไหมฮะตอนจริงๆคือ
จริงๆแล้วคือ
สุดท้าย BRN เนี่ยน่าสนใจมากเลย หลังจากรัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยประกาศยุบสภานะฮะ
ค่ะ
BRN ขึ้นประกาศเลยว่า
บอกว่า
สนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยเพราะเขามองแล้วว่าประชาธิปไตยคือไม่ได้คิดเรื่องแบบนี้นะแต่ว่าขณะเดียวกันเอากระบวนการประชาธิปไตยเพราะว่าเชื่อว่ากระบวนการประชาธิปไตยมันจะแก้ปัญหาต่างๆได้
สนับสนุนการเลือกตั้ง ค่ะนะคะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ความคิดเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันยาก
ค่ะ
และยิ่งโดยเฉพาะภูมิรัฐศาสตร์
อืม
อย่าลืมนะภาคเหนือล้านนาต่างๆนะครับถ้าอยู่ก็เหมือนกับเป็นไข่แดงอ่ะ
ค่ะ
คุณไม่สามารถติดต่อไปส่วนต่างๆได้หรือคุณต้องผ่านในประเทศตะวันตกต้องผ่านพม่าอีกอันนึงผ่านอินโดจีนต้องลงมาทางกรุงเทพจริงๆแล้วนะครับถ้าผมพูดตรงๆเลยว่าการรวมกันอยู่ในพื้นที่ของรัฐประชาชาติที่ชื่อว่าราชอาณาจักรไทยเนี่ย
ค่ะ
มันมีองค์ประกอบที่เหมือนกับแต่ละส่วนเนี่ยแบ่งงานกันทำในภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่สำคัญกว่าแต่ทั้งหมดมีบทบาทของตัวเองนะเพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้คนเหล่านี้หันมาคุยกันยอมรับซึ่งกันและกันว่าเป็นพลเมืองในประเทศเดียวกัน
อืม ค่ะ
เป็นสมาชิกของสังคมการเมืองเดียวกันผมว่านี่เรื่องใหญ่กว่านะผมคิดว่าเราต้องก้าวข้ามวาทกรรมต่างๆที่ สร้างความแตกความสามัคคีด้วยเป้าประสงค์ทางการเมืองที่ล้มรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งและระบอบประชาธิปไตยซึ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าอันเนี้ย สังคมจะต้องใช้วิจารณญาณมากขึ้นและผมคิดว่าทางกองทัพเองนะซึ่งเป็นคนรับลูกนี้ไปยื่นฟ้องต้องใช้วิจารณญาณมากขึ้นในการพิจารณาประเด็นต่างๆด้วยประเด็นที่ละเอียดอ่อนและกระทบกระเทือนต่อจิตใจของคนทั้งประเทศนะและ
อืม
มีผลต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่าให้ประเด็นพวกนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองนำมาสร้างความแตกสามัคคีภายในชาติครับ
ค่ะ ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าประเด็นนี้เนี่ยมีการขยายความนะคะต่อไปเรื่อยๆหรือว่ามีการนำเสนอข่าวต่อไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดนี่นะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดความแตกร้าวในสังคมไทยมากขึ้น
ครับ
อย่างแน่นอนแล้วก็กลายมาเป็นการโจมตีของกลุ่มผู้ที่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบในประชาธิปไตยเพิ่มมากขึ้นไปอีกเหตุการณ์มันก็จะยิ่งเลวร้ายไปอีกก็เลยอยากจะให้ทางด้านของกองทัพเนี่ยคือเวลาจะรับลูกหรืออะไรก็ตามแต่หรืออาจจะ
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ไปดำเนินการอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะก็อาจจะต้องตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลให้มันมีความชัดเจนก่อน
ครับผม
นะคะอันนี้คือสิ่งที่สปป.ก็เรียกร้องด้วย
ก็ฝากไปทางกองทัพนะแล้ววันนี้เองทางสปป.เองก็ได้ทำจดแถลงการและจดหมายเปิดผนึกถึง
ค่ะ ค่ะ
พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผบ.ทบ.นะฮะ
ค่ะ เป็นการชี้แจงนี่นะคะ
ชี้แจงในเรื่องนี้ว่าสปป.ล้านนาไม่ได้มี
ค่ะ
ตั้งขึ้นมาเป็นล้มหลวมตั้งขึ้นมาเพียงเพื่อ
อืม
รณรงค์
ค่ะ
ส่งเสริมประชาธิปไตยและกิจกรรมการเลือกตั้ง
ค่ะ เราพูดถึงการแบ่งแยกดินแดนมันก็บางทีมันพูดมันง่ายขนาดถึงเหมือนแบ่งเหมือนเป็นขนมชั้นนี่ต้องมาแบ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
โอ้มันไม่ง่ายนะการแบ่งแยกดินแดนนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะ
ค่ะ
การแบ่งแยกดินแดน ในส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากพื้นฐานอะไรบ้างอย่างเช่น ความแตกต่างในแง่ของเชื้อชาติ
ค่ะ
ความแตกต่างในแง่ของ รูปแบบการขนบการปกครองที่เคยมีมา
ค่ะ
และหรือ เกิดขึ้นมาภายหรือการเกิดขึ้นมาภายใต้ในแง่ของ resistance คือ การข่มเหงและต้องการจะปลดแอกคือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทำกันเพียงแค่ว่า เพียงวันสองวันประเด็นปัญหามันสั่งสมมาเป็น10 ปี100 ปีนะที่อารมณ์คนมาถึงจุดหนึ่งว่าเฮ้ยแยกดินแดนเหอะแล้วในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยการเกิดประเทศใหม่เนี่ยส่วนหนึ่งนะเป็นผลพวงมาจากการรวมประเทศในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
การล่มสลายของสหภาพโซเวียตและก็ ยูโกสลวาเกียเนี่ยทำให้เกิดประเทศเล็กประเทศน้อย
ค่ะ
ในยุโรปตะวันออกเนี่ยแต่อย่าลืมว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาเคยเป็นประเทศมาก่อนสงครามโลกนะฮะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเขาจึงมี พื้นฐานของความแตกต่างทางเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายและรวมทั้งในแง่ของการถูกข่มเหงกดขี่ข่มเหงมันถึงจุดที่มันแตกอันนั้นน่ะเราจะเห็นพลังของการทำไมข้อเรียกร้องในการแบ่งแยกประเทศแต่ว่าในกรณีของรัฐไทยเนี่ย
อันนี้
คนไทยทั้งหมดมันไม่ได้มีอารมณ์หรือความรู้สึก
เราไม่ได้ต้องการอืม
และไม่มีใครต้องการแต่สิ่งที่มันทำเกิดขึ้นเนี่ยการผลักไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่าโดยเฉพาะการใช้กระแสชาตินิยมและวาทกรรมในแง่ของการแยกดินแดนเนี่ยมันทำลายความสามัคคีภายในชาติเองมากกว่า
ค่ะ อืมนะคะ
มันไม่มีผลดีกับใครเพื่อเป้าประสงค์การเมืองเพียงนิดเดียวล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จริงๆรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ต้องไปล้มหรอกฮะ
ค่ะ อืม
คือคุณแค่จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้ก็หมดแล้ว
นะคะก็เป็นการถ้าเกิดอยากจะล้มก็เป็นการล้มแบบไม่ต้องสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินด้วยก็คือใช้ระบอบของประชาธิปไตยนะคะ
ฮะ เป็นกลไกในจัดการในแง่ของการสืบทอดอำนาจและการเปลี่ยนถ่ายอำนาจของผู้ปกครองถ้าคุณอยาก
ค่ะ
มาอยู่อำนาจแทนคุณยิ่งลักษณ์คุณก็ลงสู่ในกระบวนการประชาธิปไตยสิครับเลือกตั้งไง
ค่ะนะคะอันนี้ก็ถือว่านะคะเป็นเสียงสะท้อนจากทางด้านของหนึ่งในสมาชิกสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยนะคะดร.เกษมเพ็ญพินันท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ